เราต้องการจะศึกษาอะไร Poj Academy เขาสามารถตอบโจทย์ให้เราตรงนี้ได้บ้างนะคะ ว่าเราเลือกจะเรียนอะไร เลือกจะทำงานอะไร นะคะ ตัวพี่เองพี่ใช้มาเอ่อเพิ่งเพิ่งมาเจอ Poj Academy ได้ได้ช่วงปลายๆแล้วแหละ แต่ว่าถามว่าช้าไปไหมก็ยังไม่ก็ถือว่าไม่ช้า เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ในการการการทำงานของพี่ได้ ก่อนหน้านี้พี่ก็ทำงานมาสักระยะหนึ่งว่าเออทำไมเราทำงานแล้วเรายังรู้สึกว่า มาถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกไม่ชอบเราเบื่อเราจะทำยังไงกับงานเรานะคะ ก็ทาง Poj Academy เขาก็จะวางแผนวาง step ให้เราว่า คุณควรจะทำงานแบบนี้ แล้วก่อนที่คุณจะเริ่มทำงานในนี้ ท่านก็ทาง Poj Academy เขาจะวางรากฐานให้เราเลยว่า คุณควรจะไปศึกษาอะไร ศึกษา ตัวไหนที่มันจะมาใช้ประโยชน์ในการทำงานของคุณณ ณ ปัจจุบันได้ ทาง Poj Academy ก็เลยวางแผนให้ว่าเออในช่วงเดือนนี้ช่วงถึงเดือนนี้นะ คุณควรจะไปศึกษาตัวไหน คุณควรจะไปดูอะไร ก็พี่ทำทำทำตามคำแนะนำมาตลอด จนถึงระยะเวลาสิ้นสุดการการที่จะเรียนรู้ แล้วท่านก็เลยทาง Poj Academy ก็เลยจะให้ อ่ะโอเคนะ คุณเริ่มทำงานได้แล้วนะ ก็เริ่มทำงานตามที่ทาง Poj Academy วางไว้ให้ จน เอ่อณปัจจุบันถือว่าตอบโจทย์ในการทำงานในในชีวิตการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้เลย เพราะว่า เอ่อมันสอดคล้อง มันสอดคล้องกับกับตัวเราด้วย แล้วก็สอดคล้องในสภาวะปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะงานตรงเนี้ย เอ่อมันใช่ มันใช่สำหรับเราจริงๆ แล้วมันทำให้เราให้เรา เราอยู่ได้เลย แล้วเราก็สบายใจขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่มีความรู้สึกว่าน้องๆโชคดีที่ได้ได้คำแนะนำจากทาง Poj Academy เพื่อเป็น พื้นฐานในการเลือกที่จะเรียนอะไร แล้วอนาคตเราจะเป็นอะไร เราเราเราสามารถเลือกตรงเราใช้ตัวนี้ช่วยได้เลย เพราะฉะนั้นเพราะณณปัจจุบันเนี่ยเราเราเลี่ยงไม่ได้ เราต้องยอมรับหนึ่งว่า คือตัวช่วยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรการประกอบในการเรียนการอะไรแล้วแต่เราจะมีตัวช่วยในในในทุกๆด้าน แล้วมันจะดีไหมถ้าเราใช้ตัวเนี้ยในการเป็นตัว คือสอดคล้องในการที่เราจะเลือกเรียนแล้วก็เลือกทำงานได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พี่ขอแชร์ประสบการณ์ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะ เป็นผู้ปกครองน้องๆที่กำลังจะ
สวัสดีค่ะดิฉันสมรัก นิลเพชรนะคะ
เอ่อ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำงาน
เข้าเรียนมหาลัย
เป็น
อยู่
นะคะ
ครับผู้
ที่สถาบันการ
ซึ่งอยู่ในระดับ
บริหาร
เงินแห่งหนึ่ง
มปลาย
ได้
Metaverse Thailand
ทีแรกก็เป็น
มีโอกาสรู้จัก
ครับ
กังวลเหมือน
และได้
บริษัท
กันค่ะว่าจะเลือก
รับคำแนะนำจากอาจารย์
แอล จี บี ที Expert ครับ
เรียนอะไรให้ลูกดีเขาจะชอบ
พจน์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วในตอนที่
ก็
ไหมเรียนแล้
ทำงานเป็น
หลังจาก
วจะจบหรือ
ผู้จัดการ
ที่ได้ใช้
เปล่า
สาขาที่ธนาคารแห่ง
ต้องขอขอบคุณ
แพลตฟอร์ม
หนึ่ง
อาจารย์พจน์มาก
ของอาจารย์
ซึ่ง
นะคะ
พจน์นะครับ
ตอนนั้น
สำหรับคำ
Poj